หลากถ้อยร้อยทำนอง หลากมิติภาษา หลากลีลาวรรณคดี หลากวิถีคติชน
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังหลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์อิง-orn สุพันธุ์วณิชเป็นผู้ดำเนินรายการในตอนนี้ขอเสนอเรื่องปราสาทบุพารามเมื่อคราวที่แล้วดิฉันได้พูดถึงเครื่องประดับของนางวิสาขานะคะชื่อเครื่องประดับมหาลดาปราสาทซึ่งมีราคาแพงมากเนี่ยนะคะนี้วันหนึ่งนางวิสาขาเนี่ยก็ได้ไปงานมงคลแห่งหนึ่งก็สวมเครื่องประดับนี้ไปนะคะเมื่อเสร็จแล้วก็จะไปฟังธรรมต่อนางก็สวมเครื่องประดับมหาลดาปราสาทเนี่ยไปที่พระวิหารเชตวันเพื่อจะฟังธรรมจากพระพุทธเจ้าตอนนี้เมื่อถึงวิหารแล้วก็คิดว่าไม่เหมาะสมที่จะใส่เครื่องประดับเข้าไปในพระอารามนี้นะคะก็ถอดเครื่องประดับแล้วก็ใช้ผ้าห่มห่อพันไว้แล้วก็ส่งให้หญิงรับใช้นะคะหญิงรับใช้ก็มีแรงเท่ากับ5ช้างเหมือนกันนะคะเพราะว่านางก็บำเพ็ญบุญบารมีเหมือนกันนะคะ นางรับใช้ก็เก็บเอามาไว้นะคะนางวิสาขาก็ไปฟังธรรมเมื่อฟังธรรมเสร็จแล้วเนี่ยนะก็ลุกออกจากวิหารโดยที่หญิงรับใช้ก็ลืมเครื่องประดับมหาลดาปราสาทไว้ในพระวิหารพระอานนท์ก็มาพบหอเครื่องประดับอันนี้ก็แกะออกดูก็รู้เป็นของนางวิสาขานะก็ไปกราบทูลพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าก็บอกว่าให้ไปเก็บไว้ที่แห่งหนึ่งต่อมานางหญิงรับใช้ก็รับจะลืมเครื่องประดับไว้ที่วิหารนางวิสาขาก็บอกให้ไปนำมาแล้วก็สั่งไว้ว่าถ้าหากว่าพระอานนท์ได้จับหรือเก็บเอาไว้แล้วแล้วก็ไม่ต้องนำกลับมานะนางจะถวายให้กับพระอานนท์หรือพูดง่ายถวายวัดไปนั่นเองเพราะว่าเครื่องประดับที่พระจับต้องแล้วเนี่ยไม่ควรจะนำมาใส่ใหม่นะครับหญิงรับใช้ก็ไปที่วิหารนะคะก็พบพระอานนท์นะก็ได้ความว่าเครื่องประดับนั้นเนี่ยพระอานนท์ได้จับต้องแล้วนางก็ไม่นำกลับมานางวิสาขาก็ได้ให้ช่างตีราคาเครื่องประดับนี้เนี่ยนะคะตอนทำเนี่ย9โกฏนะคะปรากฏว่าตอนตีราคาได้6โกฏราคากำเนิดอีก 100,000 กหาปณะไม่มีผู้ใดจะมีทรัพย์มากพอมาซื้อได้นางก็เลยซื้อเครื่องประดับอันนี้ด้วยตนเองนะฮะราคา9โกฏแล้วก็บรรทุกไปนะบรรทุกเงินไปซื้อที่ดิน9โกฏนะฮะแล้วก็จ่ายเพิ่มอีก9โกฏนะสร้างพระวิหารแล้วก็ให้พระโมคคัลลาเนี่ยนะฮะเป็นผู้อำนวยการสร้างเป็นปราสาท2ชั้นนะคะชั้นหนึ่งมี500ห้องรวมทั้งหมดเป็น 1,000 ห้องสำหรับพระสงฆ์นะคะเสร็จภายใน9เดือนเองรวมทั้งสิ้นแล้วสิ้นเงินไปทั้งสิ้นเนี่ย27โกฏปราสาท1,000ห้องนี้ก็เรียกว่าบุพารามนะคะเพราะว่าอยู่ทางตะวันออกของกรุงสาวัตถีทุกครั้งที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับที่เมืองสาวัตถีก็จะเสด็จไปอยู่ที่มหาวิหารเชตวันนะแล้วก็ปราสาทบุพารามทุกวันนะคะสลับกันถ้า ตอนเช้าอยู่ที่แห่งนี้ตอนบ่ายก็อยู่ที่แห่งนั้นถ้าตอนนี้ก็สลับกันทั้งเช้าทั้งเย็นเนี่ยนะคะและสถานที่เสด็จประทับแรมของพระพุทธเจ้าก็จะเรียกว่าพระคันธกุฎีเพราะว่าเป็นที่อยู่ที่มีกลิ่นหอมเนื่องจากมีประชาชนนำดอกไม้และของหอมมาสักการะบูชาพระพุทธเจ้าเสมอในวันนี้เราก็ได้รู้ประวัติความเป็นมาของปราสาทบุพารามแล้วว่าได้มาจากการที่นางวิสาขาได้ขายเครื่องประดับมหาลดาปราสาทแล้วได้นำเงินไปสร้างนั่นเองนะคะ หลากถ้อยและทำนองในตอนนี้ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับรายการหลากถ้อยและทำนองได้ใหม่ในตอนหน้าดิฉันรองศาสตราจารย์ ing-orn สุพันธุ์วณิชขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
หลากถ้อยร้อยทำนอง โดยภาควิชาภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถานีวิทยุจราจรเพื่อสังคม FM 99.5